Colorful จี ที หนึ่งศูนย์สามศูนย์ ไม่ใช่รุ่นใหม่ แต่เป็น Minor Change เอ๊ะ อยากรู้ว่าเป็นยังไงต้องไปดู สวัสดีทุกๆคนครับ พบกับผมตันใต้โต๊ะคอมคนเดิมเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กับการ์ดจออีกหนึ่งรุ่นครับ ที่หลายๆคนอาจจะไม่คุ้นชื่อยี่ห้อ มันคือ Colorful จี ที หนึ่งศูนย์สามศูนย์ นั่นเองนะครับ หลายๆคนสงสัย เฮ้ย จี ที หนึ่งศูนย์สามศูนย์ เนี่ย มันออกมานานแล้วไม่ใช่หรอพี่ จริงๆมันก็ออกมานานแล้วครับ แต่ตัวนี้อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกคือมันเป็น Minor Change ครับ จากเดิม จี ที หนึ่งศูนย์สามศูนย์ มีแรมแค่สองกิก แต่ Colorful จี ที หนึ่งศูนย์สามศูนย์ ตัวนี้มีแรมถึงสี่กิกะไบต์ด้วยกันนะครับ มีสี่กิกแล้วมันจะเล่นเกมได้ดีกว่าเดิมหรือเปล่าใช้งานได้ดีหรือเปล่าเดี๋ยวเราก็ต้องมาดูกันนะครับสำหรับตัวกล่องก็ไม่มีอะไรมากมายครับ โลโก้ด้านหน้ามาพร้อมกับ Colorful จี ที หนึ่งศูนย์สามศูนย์ นะครับ ชัดเจนแน่นอนและที่สำคัญเลยคือการ์ดจอตัวนี้ by Deva Natural นะครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่แฟนเพจ Facebook Deva Natural ได้โดยตรงเลยนะครับ ตัวกล่องก็ไม่มีอะไรมากมายครับ บันดง bundle ก็ไม่มีอะไรให้มาเลยนะครับ มีแค่กล่องแล้วก็ตัวการ์ดเท่านั้นนะฮะสำหรับการ์ดจอครับนี่เลยเล็กๆ น่ารักกระทัดรัดครับ เรียกได้ว่าเป็นการ์ดที่ดูแบบตะมุตะมิกระจุ๋มกระจิ๋ม sink ระบายความร้อนน่ารัก อุ้ยหลุดมือ มันก็คือการ์ดจอตัวเล็กสุดของ NVIDIA GeForce สิบ Series นะครับ หน้าตาเล็กๆ sink ระบายความร้อนน่ารักน่ารักแบบนี้ มันจะเอาความร้อนอยู่หรือเปล่า เออจริงๆ แต่จริงๆไม่ต้องห่วงครับ จี ที หนึ่งศูนย์สามศูนย์ เนี่ยมันไม่ได้ร้อนอยู่แล้วนะครับ ซึ่งพัดลมก็มีขนาดเล็ก sink ก็ขนาดเล็ก อย่าลืมว่าการ์ดจอตัวนี้ค่า ที ดี พี มันไม่ได้สูง กินไฟไม่ได้เยอะนะครับ เล่นเกมก็ไม่ได้เทพมาก แต่สำหรับเรื่องความสวยงามก็เรียกได้ว่าดูดีมีสไตล์นะครับ ตัว cover เป็นพลาสติก เอ บี เอส ครับ มีการเล่นเส้นสายลวดลาย พร้อมกับทำ texture เป็นผิวด้านตัดกับผิวมันเงานะครับ รวมไปถึงโลโก้ตรงกลางนี่ โลโก้มังกร Colorful ตรงกลางตัวพัดลมเลยนะครับ และแน่นอนว่าตัวการ์ดนี้ก็ไม่ต้องต่อไฟเลี้ยงอะไรให้มันยุ่งยากมากมายนะครับ ขอบตัวการ์ดก็ไม่มีลวดลายอะไรนะครับ ด้านหลังก็ไม่มี ส่วนด้านหลังตัวนี้ก็ไม่มีbackplate เหมือนกันนะครับ ส่วนพอร์ตการเชื่อมต่อต่างๆเองก็จะมาพร้อมกับ D-Sub นะฮะ ไว้ต่อกับหน้าจอรุ่นเก่าๆ ถามว่ายุคนี้ได้ใช้ไหมก็บางคนอาจจะไม่ได้ใช้นะครับ แต่ใครที่เป็นจอแบบ สิบเจ็ด นิ้วหรือจอรุ่นเก่าๆใช้ D-Sub อยู่ก็เสียบต่อเข้าไปได้นะฮะ รวมไปถึงครับ เอช ดี เอ็ม ไอ มีมาให้ หนึ่ง พอร์ตเท่านั้นนั่นเอง และในส่วนของ connector ครับ เป็น พี ซี Express สามจุดศูนย์ แล้วนะครับตัวนี้ ซึ่งดูรวมๆจากการ์ดจอตัวนี้ก็ไม่มีอะไรหวือหวาน่าตกใจนะครับสำหรับสเปคที่เราจะใช้ในการทดสอบวันนี้นะครับ คือ ซี พี ยู Intel Core ไอ เซเว่น หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอฟ RAM Thermaltake ทับ RAM อาร์ จี บี สิบหก กิกะไบต์ บัส สามพันสองร้อย เอส เอส ดี Kingston หนึ่ง เทราไบต์ SATA Power Supply Thermaltake ไอ อาร์ จี บี Plus เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ พัท Go รวมๆแล้วสเปคของเราก็จะประมาณนี้นะครับ สเปค test bed ของเราเนี่ยเน้นความแรงของ ซี พี ยู นะครับ เพื่อที่จะได้ดึงความแรงของการ์ดจอออกมาได้อย่างหมดจดจนหยดสุดท้ายนั่นเอง และการเล่นเกมจะเป็นยังไงไปดูกันครับ ซึ่งการเล่นเกมนะครับผมขอพูดเป็นภาพรวมเลยกัน เพราะว่าเจ้า จี ที หนึ่งศูนย์สามศูนย์ ตัวนี้เนี่ยเป็นการ์ดจอซีรีส์ จี ที นะครับไม่ใช่ จี ที เอ็กซ์ ดังนั้นเรื่องประสิทธิภาพในการเล่นเกมมันก็ไม่ได้จัดจ้านอะไรมากมายนะครับสำหรับเกมแบบ High A หรือเกม Triple A อารมณ์ประมาณว่าเราใช้ในการเล่นเกมระดับเริ่มต้นนะครับ ไม่ได้แรงกินสเปคอะไรมากมาย โดยเฉพาะเกมที่แนะนำก็คือเกมที่กินสเปคเบาๆครับ อย่างเช่น ซี เอส จี โอ The Sims Overwatch หรือว่า Valorant อะไรพวกนี้นะครับ เป็นเกมที่กินสเปคค่อนข้างต่ำ ซี พี ยู ไม่แรงการ์ดจอไม่แรงก็เล่นได้ลื่นๆนะครับ แต่ว่า จี ที หนึ่งศูนย์สามศูนย์ ตัวนี้เนี่ยก็อาจจะทำประสิทธิภาพในการเล่นเกมก็ไม่ได้สูงมากมายนักนะครับ ดังนั้นกราฟิกที่ใช้ควรปรับความละเอียดเป็น Full เอช ดี ปรับคุณภาพกราฟิกไม่ต้องสูงมากประมาณ Medium ถึง High ได้นะครับสำหรับเกมที่กินสเปคไม่มากอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นนะฮะ และในส่วนของอุณหภูมิการ์ดจอก็เรียกได้ว่าไม่ร้อนอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกครับ Heat Sink ไม่จำเป็นต้องใหญ่เพราะว่าอุณหภูมิที่ทำได้นะครับอยู่ในช่วงประมาณ สามสิบ ปลายๆ ถึง ห้าสิบ องศาเซลเซียสต้นๆ เท่านั้น เรียกได้ว่าโคตรเย็นนะครับ ดังนั้นการ์ดจอก็เลยมีขนาดที่ไม่ใหญ่เทอะทะนะฮะ และเผื่อบางคนอาจจะสงสัยนะครับที่ผมย้ำย้ำย้ำว่าไอ้การ์ดจอตัวนี้มันก็ไม่ได้แรงมาก แล้วแล้วมันจะเล่นเกมได้ลื่นหรือเปล่า อย่างที่ผมทดสอบครับนี่ฮะ The Sims นะครับอ่า Rainbow Six Siege นะฮะ หรือว่าเกมอะไรต่างๆเนี่ย เล่นได้ไหมเล่นได้แน่นอนครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเกมที่กินสเปคหนักขึ้น อย่างเช่นเกมอ่า พับจี หรือว่าเป็นเกมอย่าง Apex Legends นะครับ เกมพวกนี้เนี่ยผมปรับกราฟิกเป็น Full เอช ดี นะ แล้วก็ปรับทุกอย่างต่ำสุดหมดเลยนะครับ ถ้าถามว่ามันเล่นได้ไหมก็อย่างที่เห็นนะครับ เล่นได้แน่นอนนะฮะ จากที่ทดสอบไปหลายๆเกมนะครับ เกมประมาณนี้ก็คือเล่นได้ แต่ไม่ถึงกับเล่นได้ลื่นต้องย้ำตรงนี้ frame rate มันเกิน สามสิบ แต่ไม่เกิน หกสิบ เอฟ พี เอส ครับ นี่คือปรับต่ำสุดแล้วนะฮะ ถ้าอยากจะได้ frame rate เกิน หกสิบ เอฟ พี เอส เนี่ย ต้องปรับลดความละเอียดลงให้ต่ำกว่านี้ครับ ไปเล่นที่ระดับความละเอียด เอช ดี ไปเลยครับ ถ้าคุณรับไหวเรื่องคุณภาพกราฟิกที่แบบว่ามันแบบภาพเหมือนเกมย้อนไปยุค แปด บิต สมัย PlayStation สาม อะไรประมาณนั้นน่ะ ถ้าคุณรับได้คุณก็เล่นไปเลยครับ แต่ถ้าเอาจริงๆเกมที่กินสเปคหนักๆ อย่างที่ผมทดสอบไปก็ไม่แนะนำนะฮะ แต่ที่ผมแนะนำก็คือเป็นเกมที่กินสเปคไม่มากนั่นแหละนะครับ แล้วถ้าใครเป็นแบบว่าเอ้ยเป็นจริงจังเกมเมอร์ต้องเล่นเกมภาพสวยเอาไป stream เกมเนี่ย บอกเลยว่า จี ที หนึ่งศูนย์สามศูนย์ ไม่เหมาะอย่างแน่นอนนะครับ ถ้าจับคู่กับ ไอ เซเว่น น่ะโอเคมัน stream ได้ก็จริง ภาพออกไปมันจะแบบไม่สวยอะไรมากมาย คนดูที่ดู stream เรามันก็จะหงุดหงิดนะถูกไหม ดังนั้นเล่นเกมภาพสวยคุณมองข้าม จี ที หนึ่งศูนย์สามศูนย์ ได้เลยนะครับ แต่ถ้าถามว่าเฮ้ย จี ที หนึ่งศูนย์สามศูนย์ เนี่ย มันเหมาะกับใครอ่ะ ในเมื่อมันก็ไม่ดี มันก็ไม่ได้แรง ก็ไม่ได้สุดสักทางอ่ะ เอาเป็นว่าคนที่เล่นเกมแบบขำๆพอประมาณ ซี เอส จี โอ Overwatch The Sims A L O L อะไรพวกนี้เนี่ย โอเค คุณเล่นได้สบายแน่นอนนะครับ เกมประมาณนี้คุณไม่ต้องซื้อการ์ดจอแพงๆเลย คุณใช้ จี ที หนึ่งศูนย์สามศูนย์ ก็พอ หรืออีกกรณีหนึ่งนะครับ ที่คุณจะซื้อ จี ที หนึ่งศูนย์สามศูนย์ มาใช้ก็คือ คุณใช้ ซี พี ยู แรงๆ แต่ ซี พี ยู ของคุณไม่ได้มีการ์ดจอ on ซี พี ยู นะครับ เช่น ซี พี ยู ไอ เซเว่น หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอฟ อย่างที่ผมใช้ทดสอบเนี่ย หรือว่าจะเป็น ซี พี ยู ตระกูล Ryzen ต่างๆ เนี่ย ส่วนใหญ่มันจะไม่มีการ์ดจอ on ซี พี ยู นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณไม่มีการ์ดจอ หรือว่าการ์ดจอคุณพังเนี่ย คุณก็จะไม่สามารถเปิด computer ได้ ถ้าอยากจะเปิดคอมคุณต้องซื้อการ์ดจอมาใส่ และ จี ที หนึ่งศูนย์สามศูนย์ ตัวนี้ ก็จะเป็นคำตอบที่คุณควรจะซื้อไปใช้งานนั่นเองนะครับ เพราะว่าโอเคคุณใส่ปุ๊บเปิดคอมติดแน่นอนเล่นเกมได้พอประมาณนะครับ ซึ่งโดยรวมนะครับประสิทธิภาพของ Colorful GT หนึ่งศูนย์สามศูนย์ เนี่ยถ้าเทียบกับ GT หนึ่งศูนย์สามศูนย์ รุ่นเก่าที่เป็น แรม สอง กิก แน่นอนว่ารุ่น แรม สี่ กิก ย่อมทำงานได้ดีกว่าอย่างแน่นอนนะครับ แต่สำหรับข้อเปรียบเทียบระหว่างการ์ดจอด้วยกันเองเนี่ยไม่ต้องถึงกับการ์ดจอหรอกครับ เอาแค่กราฟิก on ซี พี ยู เช่นตัว Iris เอ็กซ์ อี ของ Intel หรือว่า Radeon Graphics ที่อยู่ใน Ryzen G Series ทั้งหลายเนี่ยนะครับ พวกนั้นเนี่ยบอกเลยว่าประสิทธิภาพเนี่ยใกล้เคียงกัน และกราฟิก on ซี พี ยู บางรุ่นเนี่ยบอกเลยว่าแรงกว่า GT หนึ่งศูนย์สามศูนย์ ตัวนี้ซะด้วยซ้ำนะครับ ดังนั้นสรุปโดยรวมนะครับเจ้า GT หนึ่งศูนย์สามศูนย์ ตัวนี้ผมมองว่ามันเป็นการ์ดจอเอาไว้ใช้ทำงานหรือว่าเปิดคอมติดหรือว่าเล่นเกมแก้ขัดอะไรประมาณนั้นในกรณีที่การ์ดจอเราพังแล้วก็ไม่มีตังค์ซื้อใหม่นะครับเอา GT หนึ่งศูนย์สามศูนย์ ตัวนี้ไปใช้ได้ราคา สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท ถือว่าก็ไม่ได้แพงเกินไปนะครับเอาไว้เป็นการ์ดจอสำรองการ์ดจอแก้ขัดหรือว่าการ์ดจอเล่นเกมแก้เหงาเกมเบาๆอะไรพวกนี้ย่อมตอบโจทย์แน่นอนนะครับกับ Colorful GT หนึ่งศูนย์สามศูนย์ สี่ จี วี ตัวนี้นะครับและใครสนใจนะครับสั่งซื้อได้ที่ Deva Natural ทักแฟนเพจ Facebook ไปได้เลยนะครับผมทิ้งลิงก์มาให้ใน description ใต้คลิปแล้วนั่นเองนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะครับผมตั้นใต้โต๊ะคอมขอตัวลากันไปก่อนครับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย